กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องแต่เป็นครั้งสุดท้ายไม่มีอีกแล้วจัดแพ็กเกจจ้างคนไปเที่ยวที่เดียวในโลกทะเลอันดามันจังหวัดกระบี่ราคาเต็ม 11,999 บาทลดช็อกโลก เหลือ 1,999 บาทย้ำ 1,999 บาทท่านฟังไม่ผิดราคานี้รวมที่พัก 3 วัน 2 คืนจัดเต็มอาหาร 5 มื้อจัดหนักทัวร์ 4 เกาะค่าไกด์ค่าประกันค่าเข้าอุทยานดำน้ำดูปะการังฟิตเนสซาวน่ารถรับส่งอินเทอร์เน็ตค็อกเทลและอื่นๆอีกมากมายพูดจนเหลือเชื่อท่านเชื่อหรือไม่แค่ 1,999 บาทเท่านั้นไม่เชื่ออย่าคิดเองตอบเองเดี๋ยวนอนไม่หลับ
บูธเราอยู่ที่ชั้น1หน้าร้านแบ็คแคนยอนห้างสรรพสินค้าวีสแควร์พลาซ่าจังหวัดนครสวรรค์วันนี้ถึง 18 กรกฎาคม 2555
ช้าหมดอดแน่ราคานี้เราดังแล้วเลิกครับเบอร์โทรติดต่อ 0898120484 ราคานี้ซื้อแล้วไม่ได้ไปยังเสียใจน้อยกว่าไม่ได้ซื้อ